มาบัดนี้ <laughs> เมนูง่ายๆ กินอยู่แบบง่ายๆ <laughs> แล้วแต่เนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่มื้อใดคิดอยาก ส่วนมากจะบ่ค่อยได้กินก็คืออาหารไทย หาหน่อยจะได้กิน ข้าวก็คือหุงไว้เทื่อเดียวนี่กินเป็นเดือนบางเทื่อ <laughs> หุงไว้เป็นเดือน กิน คือเวลาอยากก็จั่งเอาไปอบไมโครเวฟอุ่นกินแค่นี้ง่ายๆเลย บ่ได้ยุ่งยากอิหยัง เพราะว่าเฮือนนี้จะบ่เน้นอาหารไทยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เฮ็ดบ่เป็น <laughs> ข้าวสวยค่ะ กินกับปลาขี้โก๋นี่แหละ สี่โตห้าโตนี่แหละ แจ่ว <laughs> พริกผง แจ่วพริกผงนะคะ ง่ายบ่ ฟ้าวกิน <laughs> ฟ้าวกิน ฟ้าวไปไกลๆ แซ่บนะ โดนๆมากินเทื่อแบบ สุดยอดความแซ่บความนัว เผ็ด มาอยู่ต่างแดน เฮ็ดให้ง่ายก็ง่าย เฮ็ดให้มันยากมันก็ยาก <laughs> อยู่กับเฮาจะเฮ็ดให้มันยากหรือมันง่าย อาหารอีสานบ้านเฮาบอกให้เลย กรอบ แซ่บหลาย บ่ต้องมีอาหารเต็มโต๊ะ สุดยอดความแซ่บแล้ว กินไปเว้าไป คือสิบ่คาร่ำหรอกติ <laughs> มันกรอบ เพราะว่าเฮาทอดไว้แล้วไง เวลากินแค่เฮาเอามาอบไมโครเวฟนิดเดียวเอง ง่ายปะ ปลาที่แบบเขาบ่กินอะ ปลาพวกเนี้ย เขาเอาไปตกเบ็ด เอาไปตกเบ็ดจั่งไปตกปลาใต้ธารน้ำแข็ง ก็สิไปเป็นปลาพวกนี้ ปลาตัวน้อยๆ ปลาซิวอ่าว ฝรั่งเขาบ่กิน เขาเอาถิ่ม กรอบ ง่ายบ่บัด นี่ล่ะ อาหารห้าดาว โดนๆ ได้กินน่ะ มันแซ่บ เปิดหน้าต่างกิน <laughs> จั่งหนาว กรอบ กรอบบ่ ฟังเสียงเบิ่งเอา มันกรอบส่ำใด ใส่มือแล้วแซ่บสุด ต้องฟ้าวกินก่อนเด็กน้อยจะมา ถ้าเด็กน้อยมาเห็นน่ะ มันจะอยากกับเฮา แต่ว่าเขาจะบ่ให้เด็กน้อยกินของแข็งๆนะ พวกปลาแห้งปลากรอบนี่เขาจะบ่ให้เด็กน้อยกิน คือมันจะเกี่ยวกับฟันน่ะ ค่ารักษาฟันอยู่นี่มันแพง พวกแห้งๆกรอบๆจั่งซี้ เขาจะบ่ค่อยให้กิน ดีแล้ว บ่มีคนมาแย่งกิน <laughs> กรอบอะ กินคำใดก็กรอบคำนั้น กินคำใดก็แซ่บคำนั้น ถ้าอยากกินของแซ่บนะ บ่ต้องมีหลายอย่าง ถ้ามีหลายอย่างน่ะ มันกินบ่ทั่วถึง <laughs> ถ้าสมมุติว่ามีปลาแห้งแล้วไปตำแตงตำบักหุ่งมาอีกอะ อันที่เฮาคิดอยากอะ มันจะบ่แซ่บไง มันก็สิไปกินแนวอื่นอีก กินตำบักฮอกตำหุ่งเสีย ต้องกินทีละอย่าง อย่าว่าสิแล้วเด้อเนี่ย <laughs> รอบดึกมีอีก เหลือตัวเดียว กินอยู่ท้องก็ฮ้อง เอาไว้กินรอบดึก คำสุดท้าย แซ่บหลายพี่น้อง การันตีความแซ่บ ปลาหยังนะ ปลาขี้โก๋แห้งเนาะ บ้านเฮาเอิ้นปลาขี้โก๋ ปาท่องโก๋ ปลาขี้โก๋ ตัวสุดท้าย <laughs> เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ